ครับ สวัสดีครับ ก็ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับก็เพิ่งเคลียร์งานเสร็จนะครับ มีเวลาก็มาทำคลิปนะครับ ก็ เป็นความคิดนะครับ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวแนวทางส่วนตัวนะครับ ของ ทองประเสริฐฟาร์มเองนะครับ ก็หัวข้อที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือ วิธีการคัด แม่ไก่นะครับ หรือแม่พันธุ์นะครับ เพื่อมาพัฒนานะครับ ว่าเรา มีแนวทางแบบไหนที่เราจะนำแม่ไก่ที่ไม่ว่าจะเป็นไก่สาวนะครับ หรือว่าจะเป็นไก่ลูกอายุนะครับ ถ้าเราจะนำเข้ามาที่เราจะไปเลือกซื้อนะครับ จากซุ้มฟาร์มที่เราชอบนะครับ หรือ ลูกเพาะของเราเองนะครับ แนวทางอันนี้เป็นแนวทางส่วนตัวของผมนะครับ ว่าผมใช้แนวทาง 4 ข้อนี้ ในการคัดเลือกนะครับ ที่จะมาเป็นแม่พันธุ์นะครับ แล้วเชื่อว่า 4 ข้อนี้นะครับ ถ้าเรา สามารถปฏิบัติได้นะครับ ก็เชื่อว่าเราน่าจะได้แม่พันธุ์ที่ดีนะครับ มาเข้ากับพ่อพันธุ์ที่เราคิดว่าดีนะครับ ออกมาเป็นแนวทางที่เราต้องการนะครับ ก็ข้อแรกนะครับ มี 4 ข้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับ ข้อที่1นะครับ ก็ เลือกสายพันธุ์ที่เราชอบนะครับ หรือซุ้มฟาร์มที่เราชอบนะครับ หรือไม่ก็คู่เกิดที่เราชอบเห็นผลงานนะครับ ที่จะนำเข้ามาพัฒนานะครับ ข้อ2นะครับก็เป็นลักษณะภายนอกนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นปีก ปากนะครับ สีปีก ความยาวของปีกการจับสวยรอยสวยนะครับ ก็ข้อ3นะครับ ก็ฝีมือที่เรานำมาเช็คนะครับ ว่าเราชอบไหม แผลต่างๆที่เราได้เห็นเราชอบไหมนะครับ ข้อ4นะครับก็คือดูผลงานการจ่ายลูกนะครับ ไก่เก่งนะครับ ผมว่าหาไม่ยากนะครับ ถ้าเรา มีความสามารถนะครับ หรือมีทุนทรัพย์นะครับ ก็สามารถติดต่อซุ้มฟาร์มใหญ่ๆนะครับ คัดเลือกแม่ไก่ที่มีฝีมือนะครับ หรือสายพันธุ์ที่ดีนะครับ แต่การจ่ายลูกเนี่ย การที่จะได้แม่ไก่ที่จ่ายลูกดีเนี่ย หรือจ่ายลูกเก่งเนี่ย ยิ่งถ้าจ่ายกับพ่อไหนก็เก่งเนี่ย หายากมากนะครับ ก็ อันนี้จะยากกว่าการที่เราหาแม่ไก่เก่งนะครับ การจ่ายลูกเก่งนี่มันยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ให้ฟังนะครับ ทั้ง4ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ สายพันธุ์ที่เราชอบนะครับ หรือแนวทางที่เราจะพัฒนานะครับ กับ จินตนาการที่เราอยากจะพัฒนาในซุ้มฟาร์มของตัวเองนะครับ ก็เลือก ซุ้มฟาร์มที่เรามีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็เช็คได้ประวัติที่เรา จับต้องได้ว่า มีที่มาที่ไปที่เราต้องการนะครับ ก็หรือจะเลือกที่คู่เกิดเก่งนะครับ คู่เกิดหมายความว่าสมมุติถ้าเป็นลูกเพาะผมเองนะครับ ผมมีเก็บตัวผู้ตัวเมียไว้นะครับ แล้วหรือจะเก็บตัวเมียไว้แบ่งปันตัวผู้ไปนะครับ แล้ว ลูกค้าหรือตัวเองเช็คได้ว่าตัวผู้เนี่ย ได้ชนสนามจริงมีฝีมือแนวทางที่เราต้องการนะครับก็ซุ้มฟาร์มไหนที่เราเชื่อถือได้แนวทางหรือสายพันธุ์ที่เราเชื่อถือได้ที่เราชอบนะครับก็เลือกเอาตามที่ท่านชอบนะครับ แล้วแต่จินตนาการที่ท่านจะพัฒนานะครับข้อ2นะครับลักษณะภายนอกนะครับลักษณะภายนอกเนี่ย พูดง่ายๆก็คือไก่ลอยสวยนะครับไก่ดีนะครับไก่สวยนะครับจับสวยนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติถ้าเราไปเลือกไก่สาวนะครับในฝูงนะครับเราก็คงเลือกตัวที่สีขนนะครับหรือน้ำขนเนี่ยหรือลักษณะรอยชนนะครับลักษณะรอยนะครับ สีขนเงางามนะครับสนับปีกยาวนะครับ ขนหางนะครับ หนานะครับ แล้วก็โครงสร้างดีนะครับรอยสวยนะครับ ปากเป็นร่องน้ำนะครับทำไมปากต้องเป็นร่องน้ำครับถ้าปากเป็นร่องน้ำเนี่ยโอกาสที่เวลาเขาไป พิสูจน์ฝีมือตัวเองนะครับ ถ้าปากเป็นร่องน้ำเนี่ย ปากจะ มีความแข็งแรงเพราะว่าเกิดจากการรัดตัวนะครับแล้วก็ โอกาสที่จะหลุดเนี่ยยากกว่านะครับแล้วก็กระดูกโครงสร้างนะครับที่เราสามารถ จับแล้วถูกใจนะครับจับยาวนะครับจับเป็น2ท่อนนะครับรอยสวยนะครับก็ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับผมไม่ได้เน้นนะครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับพ่อไก่เราด้วยนะครับถ้าพ่อไก่เราลอยดีนะครับน้ำหนักดีนะครับแม่ไก่เนี่ยโล8ถึง2โลเนี่ยผมว่าก็เพียงพอแล้วครับที่จะนำเข้ามาพัฒนานะครับแต่ถ้าพ่อไก่เราเนี่ย127นะครับ หรือ28นะครับถ้าแม่ไก่โล2หรือโล3ก็จะยิ่งดีนะครับแต่ถ้าพ่อไก่เรา3โลกว่านะครับผมว่าแม่ไก่โล8ถึง2โลก็เป็นอะไรที่ น่าจะใช้งานได้นะครับแล้วก็ส่วนพวกเกล็ดแข้งเกล็ดขานะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าใครมีความเชื่อในเรื่องของเกล็ดพิฆาตนะครับ เกล็ดกำไลนะครับ เกล็ดชัยบาดาลหรืออะไรพวกนี้ถ้าใครชอบนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นแนวทางหรือเป็น องค์ประกอบที่ให้ท่านได้เลือกเข้ามาพัฒนานะครับ แล้วก็ อย่างที่3นะครับข้อ3นะครับก็ส่วนตัวผมนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไก่ที่เรานำเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนหรือซุ้มฟาร์มไหนที่เราชอบนะครับหรือคู่เกิดที่เราคู่เกิดเก่งนะครับผมเองนะครับตอนนี้นะครับก็จะนำตัวเมียมาเช็คฝีมือด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับเพราะว่าจะได้ดูแนวทางนะครับคำว่าเช็คฝีมือนะครับ ไม่ได้หมายความว่าการ ไก่ตีหลังตีซอก แบบไหนดีกว่ากันไม่เกี่ยวนะครับมันขึ้นอยู่กับแนวทางที่ท่านต้องการนะครับถ้าท่านต้องการแนวทางไหนท่านก็เลือกเช็คไก่ที่ท่านชอบนะครับแผลไหนที่ท่านเห็นแล้วว่า มีความถูกใจนะครับแล้วอยากได้นะครับแบบนั้นก็ถือว่า ถูกต้องตามสิ่งที่ท่านต้องเลือกอยู่แล้วครับก็อย่างถ้าเป็นผมนะครับแนวทางพ่อพันธุ์ถ้าเราจะ พัฒนาไปทางไหนผมก็จะเลือกแม่ที่มี เชิงชนนะครับหรือฝีมือคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็จะมองก็คือผมชอบไก่ปากไวนะครับปากบอนนะครับเข้าไก่เร็วนะครับแล้วก็ไม่เลือกแผล คือ ถ้าภาษาไก่เขาก็พูดว่าปากถึงตีนถึงนะครับแล้วก็ ดูเชิงชนนะครับพัฒนาไปตามแนวทางของพ่อพันธุ์นะครับผมก็จะเลือกแบบนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าได้ไก่ลำโตก็ยิ่งดีนะครับก็อันเนี้ย หลังๆเนี่ยผมแทบจะเช็คทุกแม่ที่พัฒนาเลยนะครับว่าเชิงชนแบบไหนนะครับถ้าดีก็พัฒนาต่อไม่ได้หมายความว่าคู่เกิดเก่งและตัวมันเองจะเก่งนะครับถ้าตัวมันเองเก่งด้วยจะยิ่งดีนะครับผมก็จะเลือกถ้ามีโอกาสเลือกนะครับก็จะพยายามจะเลือกให้ครบทั้ง4องค์ประกอบนะครับก็ อย่างที่พูดไปนะครับข้อ3ก็คือเอาไก่มาเช็คดูแผลหรือแนวทาง ปากไวไหม เชิงชนเข้าไก่เร็วไหมอะไรเงี้ย ท่านชอบแบบไหนท่านก็เลือกแบบนั้นมาพัฒนานะครับส่วนผมเองชอบแบบไหนผมก็เลือกแบบนั้นมาพัฒนานะครับส่วนข้อ4นะครับก็ต้องดูการจ่ายลูกนะครับที่เข้ากับพ่อพันธุ์ที่เรานำเข้ามาพัฒนาร่วมกันนะครับว่าการจ่ายลูกเนี่ยออกมาถ้าเราเก็บ ลูกเพาะไว้เช็คนะครับ ถ้าไก่ตัวไหนเนี่ยตัวเองเก่งด้วยพ่อพันธุ์เก่งด้วยนะครับแม่พันธุ์เก่งด้วย พ่อพันธุ์เก่งด้วยนะครับแล้วจ่ายลูกออกมาดีด้วยเนี่ยอันนี้ถือว่าท่านโชคดีนะครับแล้วก็ เป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับแม่ไก่ตัวไหนเนี่ยถ้าจ่ายกับพ่อตัวนั้นเนี่ยออกลูกมาดีนะครับแล้วถ้าจ่ายกับพ่อไหนก็ดีนะครับ อันนั้นเนี่ยเขาเรียกอัญมณีมีค่าเลยนะครับมีชีวิตอัญมณีมีชีวิตที่มีค่าเลยนะครับเพราะว่า ท่านจะสามารถพัฒนาแล้วก็สามารถหา รายได้แล้วก็พัฒนาไปในสิ่งที่ท่านต้องการได้ดีนะครับก็วันนี้นะครับก็สรุปคร่าวๆนะครับว่าวิธีการคัดแม่ไก่ของทองประเสริฐฟาร์มนะครับผมก็มอง4หลักนะครับก็คือข้อ1นะครับเลือกสายพันธุ์ที่ท่านต้องการนะครับซุ้มฟาร์มที่ท่านต้องการนะครับหรือเลือกคู่เกิดที่เก่งนะครับข้อ2นะครับก็ลักษณะภายนอกนะครับตามที่ท่านต้องการนะครับจับสวยลอยสวยนะครับ โครงสร้างดีปากเป็นร่องน้ำนะครับมีเกล็ดพิฆาตมีเกล็ดที่ท่านต้องการนะครับขนสนับปีกนะครับขนหางนะครับกระดูกโครงสร้างนะครับข้อ3นะครับก็ นำแม่ไก่มาเช็คฝีมือนะครับเป็นสิ่งที่ท่านชอบไหมฝีมือที่เราเห็นนะครับตรงตามแนวทางที่ท่านต้องการหรือเปล่านะครับข้อ4นะครับก็ รอผลลัพธ์นะครับในการจ่ายลูกว่าออกมาดีไหมนะครับยังไงทุกๆอย่างในการที่เราจะพัฒนานะครับก็ต้องดูผลลัพธ์อยู่แล้วนะครับไม่มีใครนะครับที่คิดว่าดีแล้วผสมออกมาแล้วจะดีนะครับต้องรอผลลัพธ์เท่านั้นนะครับยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับ คนที่ชอบนะครับในไก่นะครับที่จะมาพัฒนานะครับให้ได้ตามที่ตัวเองต้องการที่จะนำไปใช้หรือจะนำไปแบ่งปันได้จริงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกฟงทุกฟาร์มนะครับแล้วก็เกษตรกรที่มีใจชอบในไก่นะครับวันนี้นะครับก็ฝาก YouTube นะครับ3ช่องทางนะครับก็ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับทองประเสริฐไก่เชียงพัฒนานะครับแล้วก็ ทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกาะพัฒนานะครับ Facebook ก็ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ แล้วก็ ID Line ก็ 0815553334 นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ 0815553334 ครับ ก็วันนี้ก็ลากันไปนะครับ กับวิธีการเลือกแม่ไก่ แม่พันธุ์เข้ามาพัฒนานะครับ วันนี้สวัสดีครับ